สวัสดีค่ะ นี่ก็คือบ้านรัฐบาลที่ดิฉันอยู่นะคะ ซึ่งช่วงล็อกดาวน์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา เขาตำรวจมายืนอยู่ตรงใต้ตึกทุกประตู แล้วก็บอกว่าคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า แล้วก็ถามดิฉันว่า ดิฉันเป็น resident อยู่ตึกนี้ไหม ดิฉันก็เลยบอกว่าใช่ เขาก็เลยบอกว่า ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าเธอจะเข้าไปในบ้านของเธอเขาพอตรวจบัตรเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้ว่าเราอยู่อยู่พักอาศัยเป็นบ้านของเราอยู่ที่นี่ เขาก็เลยบอกตำรวจก็เลยบอกว่า ถ้าเธอจะเข้าไป เธอจะออกมาไม่ได้อีกห้าวัน มันไม่ใช่เคอร์ฟิวนะคะ คือออกไม่ได้เลย ไม่ให้ออกมาเลย แม้กระทั่งซื้ออาหาร ก็คือถ้าเข้าไปเราก็ล็อกอยู่ในนั้นเลย แล้วคนที่กำลังจะออก ตำรวจก็จะบอกไว้ว่าถ้าเธอออกไป เธอจะกลับเข้ามาไม่ได้อีกห้าวัน ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็หมดล็อกดาวน์แล้วนะคะ ผ่านมาได้สองอาทิตย์แล้ว แล้วห้องมาที่ซักผ้าตรงนี้ค่ะ นี่คือบ้านรัฐบาลนะคะ ของออสเตรเลียเมลเบิร์นเขาให้ดิฉัน เพราะว่าดิฉันมีลูก เขาจะปิดไปช่วงหนึ่ง เพราะว่าเขาเข้าใจว่าตรง ห้องที่ซักผ้าเนี่ย มันก่อให้เกิดการติดเชื้อโรคนะคะ นะคะ เหม็นเน่า เนี่ยค่ะ นี่ก็คือข้างห้องของดิฉัน เขารู้สึกว่าเขาจะเอาอาหารมา บริการฟรีด้วย เพราะว่าล็อกดาวน์ห้าวันออกไปไหนไม่ได้ เอาลงไปซื้อกับข้าวก็ไม่ได้ แล้วคิดดูถ้าเรามีลูก นมก็เหลือไม่พอจนถึงห้าวันเนี้ย จะเรียกเพื่อนให้ขับรถเอามาส่งก็ไม่ได้ เพราะเขาไม่ให้คนนอกเข้า <laughs> และดิฉันก็เห็นนะคะเขาพอกลับเข้ามาถึงบ้าน อยู่กับพักอยู่กับเพื่อนไม่เข้ามาบ้านละตอนล็อกดาวน์เสร็จเรียบร้อยพอเขาเลิกล็อกดาวน์ดิฉันก็มาบ้าน ก็มาเห็นอ่ะข้างห้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเอาไอ้ ที่นอนนะคะออกมาวางไว้ ตอนแรกดิฉันก็เข้าใจว่าเขาอาจจะกลัวติดเชื้อเขาก็เลยเอาออกมาทิ้งไม่ใช่ค่ะ นะคะ นี่ก็คือลิฟต์หน้าห้อง นี่แหละค่ะบ้านรัฐบาล ส่วนใหญ่แล้วคนที่อาศัยอยู่ด้วยก็จะมี คนทุกประเทศค่ะทุกชาติ แต่ค่อนข้างจะ ถือว่าจนของออสเตรเลียนะคะ <laughs> บ้าน Public Housing อะส่วนใหญ่ก็คือคนที่ไม่ homeless คนที่ไม่มีที่ไป เขาถึงก็ถึงได้นะคะเนี่ยค่ะดิฉันก็อยู่ห้องเล็กๆค่ะ เนี่ยค่ะห้องดิฉัน ถ้าดิฉันไม่มีลูกดิฉันก็จะได้ไปพักเอ่อเขาก็จะหาอพาร์ตเมนต์ให้แล้วก็ต้องไปอยู่ร่วมกันกับผู้หญิง คนอื่นๆ เพราะว่า ถ้าเลิกกันกับผัวเขาเรียกว่า domestic family violence ถ้าผัวตีหรืออะไรเนี่ย มีแต่ประเทศไทยที่ไม่มีค่ะ แต่ส่วนใหญ่ทั่วโลกเขาก็จะใช้ระบบนี้ ก็คือรัฐบาลเขาจะกินเงินเอากับเรา เขาก็ จะหาทาง มากล่อมเกลาโดยเฉพาะคน Asian ของเราเนี่ยค่ะ กล่อมง่าย เขาจะบอกว่า ถ้าโดนสามีตีหรือทำร้ายไม่ต้องกลัว ให้โทรบอกตำรวจ ที่ไหนได้ประเทศนี้ เขาให้แยกกันเลยค่ะ ถ้าถ้าเรื่องไปถึงตำรวจมันไม่เหมือนบ้านเราผัวเมียตีกันเข้าคุกที่บ้านเราเสร็จแล้วตำรวจร้อยเวรก็บอกว่าพรุ่งนี้เอาเงินหาเงินมาประกันผัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่ไม่ใช่ค่ะ ถ้าเรื่องไปถึงตำรวจก็คือเขาจับแยกเลย แล้วก็ใส่อ่า อ่าตรีตาให้ผัวให้สามีจากตำรวจ จากกรมตำรวจแล้วก็ศาลสั่งให้ ห้ามเข้ามาใกล้หาเราก็แล้วแต่กรณีของใครของมันบางคนก็สองร้อยเมตร บางคนก็ห้าร้อยเมตร บางคนก็ห้ามเข้ามาใกล้ในละแวกนั้นเลย ถ้าถ้าเห็นหรือว่ามีใครเห็นเนี่ยมีความผิดอย่างมากเป็น criminal นะคะ เป็นอาชญากรตำรวจก็จะจับเข้าคุกเลย ฉะนั้นผู้ชายที่เคยทำร้ายเราทำร้ายผู้หญิงส่วนใหญ่เขาก็ กลัวติดคุกนะนะคะ แต่บางคนเขาก็ไม่ไม่กลัวค่ะ เขาก็เอามีดเอาปืนอะไรมา คือแบบว่ามัน เสีย ความรู้สึกไปแล้วอะ่ะ คนมันเป็นบ้าไปแล้ว มันก็ก็ก็กลับมาฆ่ากัน ก็รุนแรงเหมือนกันค่ะไอ้กรณีอย่างนี้ โอ้ยดิฉันเห็นไอ้นั่นสกปรก เนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ เพราะเออดิฉันเลิกกันกับแฟนดิฉันน่ะ มาได้บ้านรัฐบาลเพราะว่าอะไร เราก็อาจจะถือว่าโชคดีหน่อยอาจจะหลังเล็กไป แต่ว่าก็โชคดีก็คือเรามีลูก ก็คือคนที่ออสเตรเลียเนี่ยถ้าใครมีลูกแล้วเขาจะช่วยเหลืออย่างมาก เด็กนี่มาอันดับหนึ่งสำคัญที่สุดค่ะ มีเงินเดือนให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ให้ ได้บ้านเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ได้แต่บ้านเขาก็ เพราะตอนที่ออกจากมาจากบ้านดิฉันก็ออกมาแต่ตัวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้ลูกกับสามี หมด ก็เลยออกมาแต่ตัวกับท้องน้อยๆ ท้อง กำลังจะคลอดแล้วล่ะ ตอนนั้นท้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ตอนที่ท้องอ่ะเขายังไม่ให้บ้านนะคะ ต้องคลอดลูกก่อนมีใบเกิดเขาถึงจะหาบ้านให้ พอได้บ้านแล้วเขาก็ อ่าบอกถามเราว่าเรามีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรไหม เราไม่มีก็บอกว่าไม่มีเสร็จแล้วเขาก็ พวก social worker ที่ที่ทำงานให้กับรัฐบาลนั่นแหละค่ะ เขาก็จะไปเบิกเงินรัฐบาลมาให้ ก็แล้วแต่กรณีของใครของมันว่ายังไงยังไง ส่วนดิฉันนั้นได้มา ห้าพัน ดอลลาร์สำหรับมา ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านหลังเนี้ยค่ะ ห้าพัน ดอลลาร์ไม่ได้ให้เงินเป็นเงินสดนะคะ เป็นแคตตาล็อก จาก Fantastic Furniture เป็นแคตตาล็อกมาแล้วเราก็เลือกติ๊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 กเอา จะเอาอะไรโต๊ะคืออะไรเป็นมูลค่า ห้าพัน ดอลลาร์ เล็กมากค่ะ ห้องไอ้นี่เก็บของเก็บรองเท้าอะไร ส่วนนี้ก็ตู้เสื้อผ้าก็เล็ก อันนี้ก็คือห้องครัวนะคะ ห้องครัวแล้วก็ มี นะคะ อันนี้เก็บมาจากขยะค่ะ ถ้าไม่อายไม่ต้องซื้อ ได้แอร์ได้แอร์ดีๆ ยังใหม่ๆอยู่เลย เอาทิ้ง ก็อันนี้ก็ครัว ห้องซักผ้ากับห้องครัวจะติดกัน <laughs> เล็กมากค่ะ นะคะ แล้ว นะคะ กลิ่นไอ้น้ำยาล้างมืออ่ะ ของไอ้นั่นอ่ะ ของประเทศนี้มันแรงมาก เข้าคอ เนี่ยแหละครับ บ้านรัฐบาล Public Housing บางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์มาอยู่นะคะ พอได้งานได้การมีทำได้บางคนก็ได้ผัวอะไรเขาก็คืนบ้านรัฐบาลให้ แล้วก็ให้คนต่อๆไปมาอยู่นะคะ รู้สึกว่าตึกแถวตรงนู้นอะโดนล็อกดาวน์เหมือนกัน อันนั้นน่ะแย่ ตึกนี้ก็แย่เหมือนกัน แต่ตึกของดิฉัน ไม่ค่อยเท่าไหร่ปลอดภัยค่ะ มันเสียอย่างเดียวที่อยู่ตรง ตึกแฟลตอพาร์ตเมนต์ก็คือ ที่จอดรถต้องได้ไปแชร์กัน เนี่ยค่ะ บางที ไม่มีที่ว่างไปว่างตรงบ้านหน้าบ้านเขาเขาก็ไม่พอใจเขาก็เอารถมาจอดข้างหลังเราแล้วเราก็ออกไม่ได้ เจอทุกรูปแบบค่ะ คนทุกชนชาติ มีมีทั้งดี มีทั้งโมโห มีทุกอย่าง แต่ที่บางคนเขาบอกว่าคนดำเนี่ย รู้สึกว่าจะเหี้ยเหี้ยมากใช่ไหมคะ ฝรั่งเหี้ยก็เยอะค่ะ ฝรั่งเป็น alcoholic ฟันหลอเล่นยาเสพติด พูดไม่เพราะก็เยอะ แต่ส่วนใหญ่ที่แบบว่าจะหนักๆที่ดิฉันเห็นเกือบจะทุกทุกทุกคน นะคะ ก็ไม่ไม่เหมารวมว่าทุกคนแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเห็น เห็นแบบว่าเยอะมากๆก็คือ Aborigine ค่ะ ก็คือคนพื้นเมืองของประเทศออสเตรเลียเนี่ยค่ะ เขาเกิดมาเพื่อเหี้ยจริงๆ ก็เข้าใจว่าเขาเป็นชนเอ่อเป็น อ่าเป็นชนพื้นเมืองเป็นคนพื้นเมืองของเขา แล้วประเทศออสเตรเลียเนี่ย รัฐบาลนายกอะไรก็ตามเขาจะให้ คนที่เข้ามาอยู่ออสเตรเลียเนี่ย ต้องแบบว่า ให้เกียรติ เขา Aborigine เนี่ยคือเป็นเป็นผู้ที่มีเกียรติอย่างสูง ที่เราทุกคนจะต้องเคารพส่วน Aborigine ทำอะไรคะ ไม่ทำงานค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะเป็น homeless กินเงินรัฐบาล ถ้าอยู่ประเทศออสเตรเลียคุณไม่มีงานน่ะคุณก็มีเงินเดือนให้คุณรู้ไหม เงินคนตกงาน เขาก็ไม่เคยเห็น Aborigine ทำงานค่ะเขาก็ใช้ชีวิต อยู่ตามถนนบางทีแต่ก็มีความสุขของเขาอะค่ะดื่มแอลกอฮอล์ อะไรไปเล่นยา ฉีดเฮโรอีน ส่วนนี้ก็ดิฉันไม่มีตู้เสื้อผ้าดิฉันก็ มีสวนผักด้วยนะ สวนผักต้นกะเพราสูงแล้ว ก็คิดว่าคงไม่อยู่นี่ถาวรละค่ะ ให้เรามาอยู่ชั่วคราวพอเราตั้งตัวได้อย่างนั้นอย่างนี้เราก็เริ่ม ใช่ไหมคะ นอนไม่ตื่น ลูกสาว เตียงนอนเด็กเนี่ย ไม่นอนแล้วพอเอาไปใส่ตอนดึกๆกลางคืนก็ปีนมานอนกับแม่เหมือนเดิม ดิฉันเอาลงเฟซบุ๊กให้คนมาเอาก็ไม่มีใครมาเอา มันรกอะค่ะ ที่อยากจะถามวันนี้ก็คือ โคโรนาไวรัสตึกของดิฉันเนี่ยนะคะ เขาก็มีบริการซักผ้าให้ฟรีค่ะ เนี่ยดิฉันก็ว่าจะเอาผ้าห่มเนี่ยไปซัก เดี๋ยวยังไงเราคุยกันใหม่นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับประวัติ หรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา ในออสเตรเลียมีทั้งสุขสุดๆมีทั้งร่วงลงสุดๆทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง ทุกรสชาติเลยค่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ เนี่ยค่ะก็ รู้ตอนที่ล็อกดาวน์เขาก็ไม่ไม่เอา ค่าเรนท์นะคะ ค่าบ้านนะคะเขาก็ไม่เอาสองอาทิตย์ ก็คือเขาก็ช่วยคนจนอ่ะสุดๆนะคะ ดิฉันก็นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอีก